สวัสดีครับ พบกับต่าย หมากฮอสครับ คลิปนี้เป็นการพบกันระหว่าง เซียนสามพรานซ้ายมือนะครับเสื้อเขียวพบ เซียนแชมป์น้อย ขวามือ ที่มีโทรศัพท์วางอยู่นะครับ แชมป์น้อยย่อ แล้วออกเป็นกองโจร สามพรานนะครับเอาเบี้ยตาหนึ่งมาปิด ตรงนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดี ทำให้เบี้ยติดกันหมดเลย เดินลำบาก โดยปกตินะครับ ควรจะเอาเบี้ยตาสองมาปิด ตำแหน่งหมากแบบนี้หมากดำเป็นรองนะครับ โยนให้กินครับ กดกินคืน ดูครับแชมป์น้อยกำลังคิดอะไรอยู่ ส่วนแต้มนี้ครับ น่าสนใจทีเดียว มีโอกาส ไปสองฮอตเลยนะครับ ถึงตรงนี้หมากดำเป็นรองมากเลย ครับเป็นรองเยอะเลย บางคนนะครับ เห็นหมากแบบนี้ ก็ จับยอมแพ้กลางกระดานเลยครับ แต่ไม่ครับ เซียนสามพรานยังไม่ยอมแพ้ครับ ดิ้นให้สุด แล้วไปดูกัน จะเกิดอะไรขึ้น มีโอกาส กลับมาเสมอได้ไหม ถึงตรงนี้ผมมองว่ายาก แชมป์น้อยจะไปสองฮอตครับ แถมไล่กินเบี้ย ตรงนี้ชนะได้หลายทางมากเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ สังเกตช่วง ตรงนี้ให้ดี แชมป์น้อยประมาทครับ มากดกิน นี่ครับ หนีเบี้ย ไม่ได้นะครับ ทำให้หมากเสมอกัน จบกระดานนี้แชมป์น้อยถึงก็เอ่ยปากบอก ไม่มีใครไม่เคยพลาดครับ อันนี้ เป็นการพลาดแบบ ประมาทคู่ต่อสู้ครับ ชนะได้หลายทางมาก กระดานนี้ สามพรานเดินก่อนนะครับ ก็เป็นรูปอีห้อย สู้กัน มาดูวิธีรับมือ อีห้อยของแชมป์น้อยครับ สามพรานนี้ชอบเส้นจริงๆนะครับ ตอนนี้หมากดำได้เปรียบ อยู่หนึ่งตัว ได้เปรียบตัวหนึ่งนะครับแต่ ทางเข้าฮอตลำบากยังเข้าฮอตไม่ได้ ก็ยังถือว่าสูสีกันครับ ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าฮอตหมาก ขาว ชักฮอตสุดนะครับแล้วก็จะฆ่าฮอต ได้ที่หลัง ตรงนี้บังคับนะครับ ต้อง ต้องเสียคืนนะครับ ไม่เสียคืนเข้าฮอตไม่ได้ แชมป์น้อยก็เห็นแล้วล่ะครับแต่ว่า คิดหาทางอื่นนะครับ ที่อาจจะดีกว่า สุดท้ายไม่มี ทางที่ดีกว่าก็ต้องยอม เสียคืน เข้าสู่ช่วงปลายกระดาน เป็นช่วงที่สำคัญ นะครับ ประมาทไม่ได้ ตรงนี้มีแต้มนะครับมีแต้ม เอาฮอต มาตาเก้า ให้เบี้ยกิน แล้วเข้าฮอต ครับ ถึงตรงนี้ก็น่าเสมอกันครับ จังหวะต่อไปหมากดำก็จะต่อสอง เดินมาตายี่สิบสองนะครับ แล้วก็ ต่อให้กินสอง หมากก็จะเสมอกัน ก็จบสองแผ่นครับเสมอกันไป